สวัสดีครับ สวัสดียามค่ำคืนนะครับ ค่ำคืนนี้นะครับ ผมจะมาแนะนำเทคนิคนะครับ ในการตัดชำตะเกียงเอื้องสายหลวงใต้นะครับ เพื่อทำให้เขาเจริญเติบโตได้อย่างต่อเนื่องนะครับ ไม่ชะงักในการเจริญเติบโตนะครับ ซึ่งอุปกรณ์นะครับก็จะมีแค่มีดนะครับ เป็นมีดคมๆนะครับ และปูนแดงแบบนี้นะครับ ที่จะใช้ในการทาแผลในการตัดชำนะครับ เพื่อป้องกันไม่ให้เกิดเชื้อรานะครับ ตรงบริเวณบาดแผลของตะเกียงนะครับ ซึ่งเทคนิคง่ายๆนะครับ ที่ผมได้ทดลองตัดชำนะครับ คือ การตัดชำตะเกียงนะครับ ผมจะตัดชำแบบติดกับลำแม่มาแบบนี้นะครับ ซึ่งแต่ละท่านนะครับ อาจจะมีวิธีที่แตกต่างกันนะครับ ผมได้ทดลองทั้งสองแบบนะครับ คือตัดให้ติดกับลำแม่แบบนี้นะครับ หรือตัดแบบดึงตะเกียงออกจากลำแม่เลยนะครับ เหตุผลนะครับ ผมตัดแบบนี้นะครับ เพราะว่าตะเกียงนะครับ ระบบรากของเขายังไม่สมบูรณ์เต็มที่นะครับ จะต้องอาศัยน้ำเลี้ยงนะครับ จากลำแม่แบบนี้นะครับ ซึ่งจะช่วยให้เขาเจริญเติบโตได้อย่างต่อเนื่องนะครับ ซึ่งลักษณะตะเกียงที่เหมาะสมในการตัดชำนะครับ จะต้องเป็นตะเกียงที่อวบอ้วนสมบูรณ์นะครับ ที่สำคัญสังเกตระบบรากของเขานะครับ รากจะต้องยาวแบบนี้นะครับ หากมีรากสั้นๆนะครับ ไม่แนะนำให้ตัดมาชำก่อนนะครับ จะทำให้การเจริญเติบโตช้ามากๆนะครับ ซึ่งตะเกียงที่ผมตัดวันนี้นะครับ จะเป็นตะเกียงของเอื้องสายหลวงใต้จากยะลานะครับ ต้นดอกดกนะครับ และต้นจากทุ่งสงลำใหญ่นะครับ อันนี้นะครับก็จะเป็นกอแม่นะครับ ที่ผมเพิ่งจะตัดตะเกียงของเขาออกไปเมื่อกี้นะครับ เมื่อเราตัดตะเกียงเสร็จนะครับ ก็จะเห็นลำแม่ของเขามีบาดแผลนะครับ จะต้องนำปูนแดงมาทาแบบนี้นะครับ เพื่อป้องกันบาดแผลไม่ให้เกิดเชื้อรานะครับ ซึ่งช่วงนี้ฝนก็ตกเกือบทุกวันนะครับ หากเราไม่ทาปูนแดงแบบนี้นะครับ ก็จะเสี่ยงมากๆนะครับ ที่จะเกิดเชื้อราทำลายลำต้นหรือลำแม่ของเขาแบบนี้นะครับ ดูลำแม่ของปีนี้นะครับ สวยสมบูรณ์มากๆเลยนะครับ ยาวเมตรกว่าแล้วนะครับ ต้นอวบอ้วนมากๆนะครับ เทียบกับนิ้วมือของผมนะครับ อ้วนมากๆเลยนะครับ สองกอนี้นะครับ ก็จะเป็นกอไม้จากทุ่งสงนะครับ ดอกดกมากๆครับ ที่ผมเคยทำคลิปไปแล้วนะครับ กอนี้ก็จะเป็นไม้จากยะลานะครับ กอแม่โซนนี้นะครับ ก็ปีนี้สมบูรณ์มากๆนะครับ แม่ที่สมบูรณ์แบบนี้นะครับ ก็จะให้ตะเกียงที่สมบูรณ์ใหญ่เหมาะสมสำหรับการขยายพันธุ์ต่อนะครับ ภาคใต้ช่วงนี้นะครับ ก็จะชื้นมากๆนะครับ สังเกตใต้โรงเรือนของผมนะครับ มีผักหินน้ำนะครับ ผักหินน้ำแบบนี้นะครับ ก็จะขึ้นอยู่ตามพื้นโรงเรือนเลยนะครับ เนื่องจากโรงเรือนชื้นมากๆนะครับ นี่ก็จะเป็นตะเกียงที่ผมตัดชำไว้นะครับ สำหรับนำไปขยายพันธุ์นะครับ ตะเกียงก็จะมีค่อนข้างน้อยนะครับ เนื่องจาก ลักษณะของสายหลวงใต้บางต้นก็จะหวงตะเกียงนะครับหนึ่งลำอาจจะให้ตะเกียงแค่1-2ตะเกียงแค่นั้นนะครับ ก็จะมีค่ามากๆนะครับ1ปีก็จะตัดได้แค่1ครั้งนะครับ ในการขยายพันธุ์นะครับ อันนี้นะครับก็จะเป็นอีกหนึ่งต้นนะครับ ที่ตะเกียงสมบูรณ์ เหมาะสมสำหรับการตัดขยายแล้วนะครับ เป็นตะเกียงของต้นพัทลุงนะครับ สังเกตระบบรากนะครับ รากก็จะเป็นสีขาว รากเยอะแบบนี้นะครับ ก็จะเหมาะสำหรับการตัดขยายนะครับ การตัดของผมก็จะตัดให้ติดกับลำแม่แบบนี้นะครับ เพื่อให้มีน้ำเลี้ยงจากลำแม่นะครับ ไปเลี้ยงหน่อหรือตะเกียงของเรานะครับ ซึ่งกอแม่ของเขาก็จะไม่ชะงักการเจริญเติบโตนะครับ เนื่องจากเขามีระบบรากแข็งแรงอยู่แล้วนะครับ แต่ละท่านก็จะมีเทคนิคแตกต่างกันไปนะครับ ผมก็ ทดลองมาหลายวิธีนะครับ แต่วิธีนี้ก็จะช่วยให้ตะเกียงของเราเจริญเติบโตได้อย่างต่อเนื่องนะครับ ดูระบบรากนะครับ รากเยอะมากๆนะครับ ช่วงนี้ภาคใต้ฝนตกทุกวันครับ การเจริญเติบโตก็ค่อนข้างจะสมบูรณ์ครับ นี่ก็จะเป็นโซนพ่อแม่พันธุ์นะครับ ทุกเส้นนะครับ สังเกตลักษณะลำต้นก็จะหันหน้าไปฝั่งทิศตะวันออกในการรับแดดนะครับ เนื่องจากด้านหน้าผมก็จะ ไม่พรางแสงนะครับ ให้รับแดดครึ่งวันได้เต็มที่นะครับ ด้านหน้าโรงเรือนของผมก็จะเป็นน้ำนะครับ เป็นลำคลองเล็กๆแบบนี้เลยนะครับ ความชื้นก็จะมีเยอะนะครับโรงเรือนของผมก็จะตั้งอยู่กลางน้ำเลยนะครับ ความชื้นอากาศก็ค่อนข้าง เย็นสบายนะครับ ความชื้นสัมผัสในอากาศเยอะนะครับทำให้เอื้องสายหลวงใต้ของเราเจริญเติบโตดีมากๆแบบนี้เลยนะครับ ดูแต่ละลำนะครับ สมบูรณ์มากๆครับ ปีนี้นะครับผมก็ตั้งใจจะเก็บตะเกียงขยายพันธุ์นะครับ ทำเป็นกระถางไม้กระถางไว้แบ่งจำหน่ายนะครับ หลายๆต้นผมก็ตัดตะเกียงชำได้น้อยนะครับ เนื่องจากบางต้นเขาค่อนข้างหวงตะเกียงนะครับ โซนนี้นะครับก็จะเป็นโซนที่ผมตัดชำไว้เมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะครับ เป็นเอื้องสายรุ้งใต้เซมินะครับ เป็นเซมิป่าแท้ของสตูลนะครับ ปีนี้ผมก็เก็บตะเกียงได้แค่4ตะเกียงนะครับ ผมก็จะนำมาตัดชำแบบนี้นะครับ นี่ก็จะเป็นต้นที่ผมชอบนะครับ ต้นดอกใหญ่ของพัทลุงนะครับ ผมก็จะ ตัดชำแยกไว้แบบนี้นะครับ และติดป้ายแท็กไว้นะครับ เพื่อง่ายต่อการแยกนะครับ ก็จะมีวันที่และป้ายแท็กนะครับ สีนี้ตัวนี้ก็สวยมากๆนะครับ ส่วนนี้ก็จะเป็นไม้โฟมกอนะครับ ที่ผม ทำโฟมกอไว้นะครับ ดูแต่ละกอนะครับ เขียวสวยงามมากๆนะครับ นี้ผมก็เพิ่งจะตัดชำนะครับ เป็น ปากม่วงทุ่งสงนะครับ ตัดชำไปเมื่อวันที่ 16 นะครับ ผมก็จะทำเป็นฟอร์มกอไว้แบบนี้นะครับ เป็นตัวปากม่วงทุ่งสงนะครับ ไว้ขยายพันธุ์ทำฟอร์มกอและแบ่งจำหน่ายนะครับ การขยายพันธุ์หลักๆ ก็จะใช้ตะเกียงเป็นส่วนใหญ่เลยนะครับ นี่นะครับ เป็นตะเกียงที่ผมชำไว้นะครับ นี่เป็นต้นแอปเปิลนะครับ ทดลองเพาะเมล็ดต้นแอปเปิลด้วยนะครับ นี่ก็จะเป็นตะเกียงที่สมบูรณ์มากๆนะครับ สังเกตรากเป็นหลักนะครับ รากจะต้อง ยาวและเป็นสีขาวปลายจะเขียวๆแบบนี้นะครับ คือระบบรากที่แข็งแรงนะครับลำต้นก็จะอวบอ้วนนะครับ เป็นตะเกียงที่เหมาะแก่การตัดชำแล้วนะครับ การตัดชำก็ไม่ยากนะครับ เลือกตะเกียงที่สมบูรณ์รากสมบูรณ์นะครับ และตัดให้ติดกับลำแม่ของเขาไปนะครับ ก็จะทำให้ตะเกียงของเราเจริญเติบโตดีไม่ชะงักในการเจริญเติบโตนะครับ อันนี้นะครับก็จะเป็นผลงานการปลูกรวมตะเกียงเมื่อ2ปีที่แล้วนะครับ ก็จะได้ฟอร์มกอใหญ่ๆแบบนี้เลยนะครับ ตะเกียงของเอื้องสายหลวงใต้ก็ มีค่ามากๆนะครับ ในการเก็บขยายพันธุ์นะครับ โดยเฉพาะผู้ที่ชื่นชอบเอื้องสายหลวงใต้นะครับ การขยายพันธุ์ทำจำนวนนะครับ ก็จะ ช่วยให้เรามีเอื้องสายหลวงใต้จำนวนเยอะขึ้นนะครับ ปีหน้านะครับ ก็จะได้ชมดอกของเอื้องสายหลวงใต้จำนวนเยอะๆนะครับ เวลาเขาให้ดอกเยอะๆก็จะสวยงามมากๆนะครับ จะเป็นโซนพ่อแม่พันธุ์ทั้งหมดเลยนะครับ โซนด้านหลังแบบนี้ครับ สดชื่นมากๆเลยนะครับ อย่าลืมหาเวลาว่างนะครับ ตัดชำตะเกียงเอื้องสายรุ้งใต้ด้วยนะครับ ปลายปีแบบนี้นะครับ ตะเกียงเอื้องสายรุ้งใต้ก็จะเจริญเติบโตเต็มที่นะครับ เนื่องจากเป็นช่วงปลายฝนแล้วนะครับ เป็นช่วงเวลาแห่งการตัดขยายพันธุ์นะครับ เป็นช่วงเวลาที่เหมาะสมนะครับ อย่าลืมหาเวลาว่างมาขยายพันธุ์เอื้องสายรุ้งใต้ที่เรารักกันนะครับ คืนนี้ผมก็จะพามาชมกันเพียงเท่านี้นะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ ขอบคุณสำหรับการรับชมนะครับ